สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด diy นะผมวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมรู้จักกับตัวช่วยนะครับผมในการทำงานนะผมไม่ว่าจะเป็นงานตัดงานอะไรนะผมว่าเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยครับผม ตัวช่วยในการทำงานให้สะดวกสบายมากขึ้นของเราวันนี้ก็คือนี่นะผม ตัวเลื่อยชักใบนะผมของ Keyang นะผมนี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะผมที่ซื้อมาวันนี้นะผมก็นี่เปิดปากกล่องมานะครับผม เปิดมาปุ๊บนี่ ข้างในนะผมก็จะมีคู่มือมาให้นะผมมี แบตเตอรี่มาให้สองก้อนนะครับผม นี่นะ นี่ก็วัสดุของเขานี่ เอ่อสวยงามนะผมแล้วก็จับกระชับมือนะผมเดี๋ยวเรามาดูการใช้ประโยชน์แล้วก็วิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องตัวนี้กันเลยนะผมว่าใช้ยังไงนะผมอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับผมก็จะมีแท่นชาร์จนะผมมีตามสัญลักษณ์บอกเลยนะผมนี่ชาร์จไม่ชาร์จนะผมแบตหมดแบตเต็มอุณหภูมิสูงไม่ชาร์จนะผมนี่มีตามสีบอกเลยนะผมวิธีการเช็คแบตเตอรี่ก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่นี่เขาจะมีปุ่มแดงๆนะครับผมเขียนว่า on เนี่ยเอาไว้เช็คนะผมว่ามีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะผมนี่ อันนี้เหลือหนึ่งขีดนะผมก็ สามารถใช้งานได้นะผมสำหรับเครื่องตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะผมสำหรับผมนะใช้ได้หลายอย่างเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัด ซอยอะไรแบบนี้นะผมได้หมดเลยแต่ว่า ตัวนี้นะผมจะใช้ใบเลื่อยเป็นลักษณะแบบนี้นะผมอันนี้เขาขายแยกนะ มันสามารถใส่ได้ทั้งใบตัดเหล็กตัดไม้นะผมอันนี้ผมใช้เป็นใบสิบสองนิ้วนะครับผมนี่ นี่นี่นะครับผมแบบนี้ วิธีการใส่ใบก็ไม่ยากหรอกครับผมนี่เขาจะมีเกลียวนี่นะผมเนี่ย เห็นไหมจะมีตัวบิดนี่นะผมนี่เห็นไหมขาวๆเนี่ยมันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับผมเห็นไหม นี่ครับผมเวลานั้นเราบิดไปบิดไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับผม นี่เสร็จแล้วปล่อยกลับมานี่ครับผมคือเสร็จแล้วส่วน เจ้าเครื่องตัวนี้นะผมจะมีระบบ safety คือตัวล็อกเอ่อไกด์นะผมไกด์กดเนี่ยคือถ้ากดไปเงี้ยเหมือนสว่านนะผมซ้ายขวาเนี่ยกดไปมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่า เอ่อล็อกนะครับผมไม่สามารถกดได้นะผมเอาไปวางไว้เนี่ยเด็กก็ไม่สามารถมากดเล่นได้นะผม แล้วก็ไม่เกิดอันตรายนะครับผมส่วนถ้าจะปลดล็อกก็แค่ตรงนี้นะครับผมปลดปุ๊บนี่เห็นไหม นี่นะผมส่วนตัวด้านไอตัวที่สีเหลืองๆนี่นะผมคือตัวกดปุ่มปรับบาร์นะผมว่าจะเอาสูงต่ำแบบนี้นะผมนี่มันสามารถขยับได้นะผมมันจะมาขยับได้สามระดับเห็นไหม นี่นะครับผมหนึ่ง สองสามสามคือสุดแล้วนะครับผมนี่ที่ผมจะเลือกใช้เป็นแบบสั้นสุดเลยนะผมคือกดเข้ามาให้สุดเลยนะครับผมหรืออ่ะอันนี้ถ้าจะตัดท่อผมเลือกให้ว่าตัวประคองเนี่ยให้ยาวหน่อยนะครับผมเวลาตัดนะผมก็แค่นี่ตัดอะไรได้บ้างนี่สามารถนี่นะครับผมตัด นี่เห็นไหมครับผม ไม่มีเสียงนะครับผมไม่มีเสียงดังเกิดขึ้นแล้วก็ชิ้นงานที่ตัดเนี่ยเห็นไหมว่าเนียนกริบเลยนะผมสามารถตัดท่อ พี วี ซี ได้นะผมตัดไม้อ่ะดูนะผมเวลาตัดอย่าเอาปลายตัดนะผมเพราะว่าเวลานั้นอ่ะมันจะเบี้ยวนะผมเราต้องใช้โคนโคนเนี่ยช่วยในการตัดนะ เห็นไหมครับว่าโอ้ขนาดไม้นะผมนี่เป็นไม้นะ ดูการเนื้อเนียนของเขาที่ตัดเนี่ยเห็นไหมว่าเนียนนะครับผมสมมติว่าอ่ะผมอยากตัดฝ้าผนังนะผมอันนี้ผมยิงเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนนี้คือส่วนที่เลยออกมานะครับผมนี่ก็ง่ายๆครับผมเนี่ย นี่อ่ะตัดตรงนี้นะครับผมดู สังเกตที่เนื้อชิ้นงานนะผมนี่เห็นไหม ว่า เนียนนะผมเนี่ยเนียนกิ๊บเลยแล้วก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะผมนี่โอ้สะดวกสบายมากครับผมสำหรับโอ้โหเรา ตัดไม้นะผมไม่มีเสียงดังไม่เกิดฝุ่นละอองนะผมถ้าใช้เป็นหินเจียปาดนะผม มันจะทำให้เกิดฟุ้งใช่ไหมครับผมแล้วก็แบบหายใจไม่ออกนะไม่ว่านี่จะเป็นเนี่ย นี่นะผมนี่อันนี้คือแผ่นนะผมแผ่นไม้ฝาเทียมนะผมเราต้องการตัดมุมเฉียงแบบนี้นะผมมันก็สามารถตัดได้นะผมไม่ใช่ว่าตัดไม่ได้นะดูนะ นี่เห็นไหมครับผม ตัดได้นะผมไม่ว่าจะตัดเฉียงตัด ผ่านะผมสามารถทำได้โดยที่ไม่มีฝุ่นนะผมทำให้เรารำคาญใจในการหายใจนะผมแล้วก็สามารถพกพาได้สะดวกสบายนะผมไม่ใช่ว่าได้แค่งานช่างนะผมงานตกแต่งสวนก็ได้นะผมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ก็อยู่กับต้นไม้นะผมที่เราจะทำการตัดนะผมนี่ตัดได้นะผมไม่ใช่ตัดไม่ได้นะดูนะ เนี่ยผมขาดนะผมเราเอาไว้แต่งกิ่งเล็กๆน้อยๆได้นะผมเพราะว่า ใบเลื่อยของเราเนี่ยคือฟันมันน้อยนะผมสำหรับใบกิ่งตัดไม้มันก็มีขายนะผมเราสามารถซื้อได้นะผมตอนนี้ครับผมเป็นเครื่องมือครับผมในการช่วยทำงานให้สะดวกสบายนะผมไม่ต้องเดินสายไฟให้วุ่นวายนะผมก็สามารถตัดได้ทุกอย่างนะผมนี่ถ้าตัดเหล็กเราก็เปลี่ยนใบที่ตัดเหล็กนะผมเราจะตัดไม้เราก็ใช้ใบตัดไม้นะผมอันนี้เป็นใบตัดไม้นะผมตัด แผ่นฝ้านะผมสามารถทำได้นี่วิธีการถอดเก็บก็ไม่ยากครับผมเพียงแค่นี้ เนี่ยผมบิด นี่บิดเข้าหาตัวเลย ถ้าอยู่อย่างนี้นะตัวเครื่องอย่างนี้นะครับผมบิดมาทางขวาดึงออกนะครับผมแค่นี้ก็หลุดแล้วนะผมแล้วก็ทำการปัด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  แบบนี้นะครับผมแล้วก็ ถอดนำมาชาร์จแบตแล้วก็สามารถเก็บได้เลยนะผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะผมในการแนะนำเครื่องมือนะผมตัวช่วยในการทำงานแบบนี้นะผมก็อย่าลืม ไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด diy นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ